สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องที่จะนำเสนอข่าวสารเกี่ยวกับบัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เงินเยียวยาจากทางภาครัฐ และข่าวสารดีๆที่จะอัปเดตให้ท่านทุกวัน ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการรับชมไว้ด้วยนะครับ
พลังประชารัฐยันบัตรคนจน เจ็ดร้อย บาท สอดรับเงินเฟ้อ จ่อเปิดนโยบายใหม่ ที่ดินประชารัฐ นางนฤมล ภิญโญสินวัฒน์ เหรัญญิกพรรคพลังประชารัฐให้สัมภาษณ์ถึงนโยบายเพิ่มวงเงินในบัตรประชารัฐเป็น เจ็ดร้อย บาทต่อเดือน ว่าจะมีประชาชนได้รับสิทธิ์ประมาณ สิบแปด ล้านคน คนละ เจ็ดร้อย บาทต่อเดือน โดยใช้งบประมาณเดือนละ หนึ่งจุดสอง หมื่นล้านบาท หรือปีละ หนึ่งจุดห้า แสนล้านบาท และได้คำนวณแหล่งที่มาของงบประมาณในการใช้จ่าย นางนฤมลกล่าวต่อว่าในส่วนของบัตรประชารัฐที่เราได้ทำมาตั้งแต่ปี หกหนึ่ง ไม่ได้มีแค่เงินรายเดือน สองร้อย ถึง สามร้อย บาท แต่ยังมีสวัสดิการอื่นอีก เช่น ค่าแก๊สหุงต้ม ค่าเดินทาง เราพยายามจัดการสิ่งเหล่านี้ให้สอดคล้องกับความเหมาะสมในแต่ละพื้นที่ นอกจากนี้ยังกล่าวอีกว่าปัจจุบัน เศรษฐกิจทั่วโลกเผชิญกับสภาวะเงินเฟ้อไม่ต่างกับประเทศไทย สินค้ามีราคาสูงขึ้นมาก ดังนั้นเงิน สองร้อยถึงสามร้อย บาทต่อเดือนไม่เพียงพอ เสียงสะท้อนจากผู้สมัครสสของพรรคที่ลงพื้นที่ไปพบปะกับประชาชน ต่างก็บอกเงินไม่พอแล้ว พรรคพลังประชารัฐให้ความจำเป็นขั้นพื้นฐานต้องปรับให้สอดคล้องกับสภาวะทางเศรษฐกิจให้สู้กับสภาวะเงินเฟ้อได้ และในนโยบายทั้งหมดไม่ได้มีแค่ เจ็ดร้อย บาท เรายังคงมุ่งหน้าแก้ปัญหาความยากจนอย่างยั่งยืน โดยต้องมีการฝึกอบรมการให้ เจ็ดร้อย บาท เป็นการให้ปลาไปเฉยๆ จะต้องให้เบ็ดเขาด้วย แล้วก็สอนวิธีตกปลา นอกจากนี้ยังกล่าวต่อว่า ถ้าเราจะพึ่งเพียงงบประมาณอย่างเดียว ประเทศไทยคงจะเดินไปข้างหน้าได้ช้า เราต้องคิดออกนอกกรอบงบประมาณรัฐบาลด้วย ในหลายๆประเทศ เขาใช้ศักยภาพตลาดทุน คือกองทุนเพื่อสังคม ที่ระบุเลยว่าไปช่วยกลุ่มไหนแล้วก็ระดมทุนเช่น กองทุนพัฒนาชีวิตผู้พิการ กองทุนที่จะช่วยเหลือแม่เลี้ยงเดี่ยว กองทุนผู้ที่ ติดคุกมีงานทำ กองทุนที่จะช่วยเกษตรไทย เพื่อเป็นกองทุนลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมในเรื่องเศรษฐกิจ โดยระดมทุนจากนักลงทุนทั้งในและต่างประเทศ สิ่งที่ภาครัฐทำได้ คือการจัดโครงสร้างพื้นฐานให้เหมาะสมเช่น ถ้ามีการซื้อหน่วยลงทุน ก็มาหักภาษีได้ ยกตัวอย่าง ถ้าจะไปช่วยเกษตรกร บริษัทที่จะจัดตั้งขึ้นมาก็สามารถเข้าไปดูแล เกษตรกรตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำ ว่าเขาปลูกพืชอะไร ใช้ต้นทุนเท่าไหร่ ต้องไปทำอย่างไร ให้เขาลดต้นทุน สินค้าที่ได้มาไปที่ไหน ตลาดที่เรารับคืออะไร แปรรูปแล้วราคาเท่าไหร่ พอเป็นรูปธรรมอย่างนี้ตัวช่วยต่อไปที่ต้องทำคือ เชื่อมกับภาคเอกชน เพื่อที่จะหาแหล่งตลาด ทำให้เกิดรายได้กับเกษตรกร ซึ่งรายได้นี้จะต้องคืนผลตอบแทนกลับมาให้นักลงทุน ที่เป็นเจ้าของเงินที่ซื้อหน่วยลงทุน ทั้งนี้คาดว่านโยบายต่อไปที่จะมีการประกาศ คือนโยบายที่ดินประชารัฐ คลังสแกนเข้มบัตรคนจนรอบใหม่ตรวจสองชั้น ปลายเดือนนี้รู้ผล นายพรชัย ธีระเวช ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลัง เปิดเผยความคืบหน้า การดำเนินโครงการลงทะเบียน เพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ว่า กระทรวงการคลังได้รับผลการตรวจสอบคุณสมบัติ จากหน่วยตรวจสอบคุณสมบัติจำนวน สี่สิบหก แห่ง อาทิ กรมสรรพากร สำนักงานประกันสังคม ธนาคารพาณิชย์ และสถาบันการเงินเฉพาะกิจ ต่างๆ เป็นต้นเรียบร้อยแล้ว ขณะนี้กระทรวงการคลังอยู่ระหว่างการประมวลผลที่ได้รับ จากหน่วยตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนกว่า สิบเก้าจุดหกสาม ล้านราย และข้อมูลคู่สมรสและบุตรอีกกว่า ยี่สิบสี่จุดแปดแปด ล้านราย รวมกว่า สี่สิบสี่จุดห้าหนึ่ง ล้านราย ทั้งนี้การประมวลผลการตรวจสอบคุณสมบัติ โครงการลงทะเบียน ปี หกห้า มีความครอบคลุมและมีการตรวจสอบที่ละเอียดกว่าโครงการลงทะเบียนในอดีต เนื่องจากมีการใช้เกณฑ์ครอบครัวเข้ามาพิจารณาเพิ่มเติม จากเดิมที่พิจารณาเฉพาะเกณฑ์บุคคลโดยครอบครัว หมายถึง ผู้ลงทะเบียนคู่สมรสที่จดทะเบียนสมรสและบุตรที่มีอายุไม่เกิน สิบแปด ปีบริบูรณ์ อีกทั้งในครั้งนี้มีการเพิ่มเติมคุณสมบัติสำหรับเกณฑ์บุคคลได้แก่ การมีบัตรเครดิตและภาระหนี้สินของผู้ลงทะเบียน สำหรับการพิจารณาการตรวจสอบสิทธิ์ของผู้ลงทะเบียนในครั้งนี้จะตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนตามคุณสมบัติที่กำหนดไว้ตามเกณฑ์บุคคลก่อน หากผู้ลงทะเบียนผ่านเกณฑ์การตรวจสอบตามเกณฑ์บุคคลแล้ว จะมีการตรวจสอบคุณสมบัติของคู่สมรสและบุตรที่มีอายุไม่เกิน สิบแปด ปีบริบูรณ์ตามเกณฑ์ครอบครัวในขั้นตอนต่อไป หากพบว่าผู้ลงทะเบียนไม่ผ่านการตรวจสอบตามเกณฑ์ครอบครัว จะถือว่าผู้ลงทะเบียนไม่ผ่านคุณสมบัติ และผู้ลงทะเบียนจะไม่ได้รับสิทธิตามโครงการลงทะเบียน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แสดงให้เห็นว่าการดำเนินโครงการลงทะเบียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีการพัฒนาเกณฑ์การคัดกรอง เพื่อให้ระบุตัวตนผู้มีรายได้น้อยได้แม่นยำมากขึ้น โดยเป็นการปรับปรุงฐานข้อมูลผู้มีสิทธิ์ใหม่ทั้งหมด ซึ่งจะช่วยให้การใช้งบประมาณมีประสิทธิภาพสูงสุด นายพรชัยกล่าวว่า สำหรับการประกาศผลโครงการลงทะเบียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คาดว่าจะสามารถประกาศผลการตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนในช่วงปลายเดือนมกราคม ของปีนี้ซึ่งกระทรวงการคลัง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยู่ระหว่างการเตรียมการสำหรับการประกาศผลดังกล่าว โดยช่องทางที่จะตรวจสอบผลการพิจารณาคุณสมบัติได้ สาม ช่องทางดังนี้ หนึ่ง ผู้ลงทะเบียนสามารถตรวจสอบผลการพิจารณาคุณสมบัติด้วยตนเอง ผ่านทางเว็บไซต์ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือ เวลแฟร์ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช สอง ผู้ลงทะเบียนสามารถตรวจสอบผลการพิจารณาคุณสมบัติผ่านหน่วยงานรับลงทะเบียนทั้ง เจ็ด หน่วยงานได้แก่ ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน สำนักงานคลังจังหวัดที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอ สำนักงานเขตกรุงเทพมหานคร และศาลาว่าการเมืองพัทยา และ สาม โทรศัพท์สอบถามได้ที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้แก่ สำนักงานปลัดกระทรวงการคลัง สำนักงานเศรษฐกิจการคลังและคอลเซ็นเตอร์ โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หลังจากวันประกาศผลการตรวจสอบคุณสมบัติ สำหรับผู้ลงทะเบียนที่ผ่านคุณสมบัติตามโครงการลงทะเบียน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะต้องดำเนินการยืนยันตัวตนณธนาคาร ตามที่กระทรวงการคลังกำหนด ได้แก่ ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน ธกส หรือธนาคารออมสิน ตั้งแต่วันที่ ประกาศผลการตรวจสอบคุณสมบัติเป็นต้นไป จึงจะสามารถใช้สิทธิสวัสดิการผ่านบัตรประจำตัวประชาชนอเนกประสงค์หรือสมาร์ทการ์ดได้ อีกทั้งผู้ที่ได้รับสิทธิ์จะต้องผูกบัญชีพร้อมเพย์กับหมายเลขประจำตัวประชาชนกับธนาคารใดก็ได้ เพื่อรับสิทธิสวัสดิการอื่นๆในอนาคต สำหรับวันเริ่มใช้สิทธิ์จะมีการประกาศเป็นทางการอีกครั้ง อย่างไรก็ดีสำหรับผู้ลงทะเบียนที่ตรวจสอบผลการพิจารณาคุณสมบัติตามโครงการลงทะเบียน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วพบว่าไม่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัติตามโครงการลงทะเบียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้ลงทะเบียนสามารถยื่นเรื่องอุทธรณ์ได้ตามช่องทางและวันที่กระทรวงการคลังจะประกาศให้ทราบอีกครั้ง ทั้งนี้ประชาชนสามารถติดตามข่าวสารหรือความคืบหน้าต่างๆ เกี่ยวกับโครงการลงทะเบียน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านทางเว็บไซต์ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือ เวลแฟร์ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช บัตรคนจนปีนี้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ คลังจ่อเพิ่มสิทธิ์วงเงินใหม่ นายอนุชาบูรพชัยศรี โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยความคืบหน้าโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่ได้เปิดให้ลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่ โดยกระทรวงการคลังอยู่ระหว่างพิจารณา เพิ่มเติมสิทธิสวัสดิการในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งอยู่ระหว่างการของงบประมาณเพิ่มเติม เพื่อพิจารณาเพิ่มสิทธิ์อื่นๆให้ครอบคลุมความต้องการของประชาชนให้มากที่สุด และจะเตรียมประกาศผลตรวจสอบคุณสมบัติภายในเดือนมกราคมนี้ และเริ่มต้นการใช้สิทธิ์ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม โดยกระทรวงการคลังอยู่ระหว่าง พิจารณาเพิ่มเติมสิทธิสวัสดิการในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีอยู่เดิม ให้สอดคล้องกับสถานการณ์เศรษฐกิจและครอบคลุมความต้องการของประชาชนมากขึ้น ทั้งนี้ในปัจจุบันประชาชนที่ถือบัตรสวัสดิการมีสิทธิ์ดังนี้ ทุกวันที่หนึ่งของเดือนไม่สามารถถอนเป็นเงินสดได้ และไม่สะสมในเดือนถัดไป วงเงินซื้อสินค้า สองร้อย ถึง สามร้อย บาทต่อเดือน วงเงินซื้อสินค้าตามมาตรการช่วยเหลือเงินพิเศษ สองร้อย บาทต่อเดือน เฉพาะเดือนมกราคม ส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม หนึ่งร้อย บาทต่อ สาม เดือน เดือนมกราคมถึงมีนาคม ค่าใช้จ่ายในการเดินทางประกอบด้วย ค่าโดยสารรถบขส ห้าร้อย บาทต่อเดือน ค่าโดยสารรถไฟ ห้าร้อย บาทต่อเดือน ค่าโดยสารรถขสมก รถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที บี ที เอส Airport Rail Link ห้าร้อย บาทต่อเดือน สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่อาศัยอยู่ในเขตกทมและปริมณฑล ทุกวันที่ สิบแปด ของเดือนสามารถถอนเป็นเงินสดได้ และสะสมในเดือนถัดไปได้ เงินชดเชยค่าไฟฟ้าไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้ลงทะเบียนกับ กฟน.และ กฟผ.และกิจการไฟฟ้าสวัสดิการสัมปทานกองทัพเรือที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อเดือน เงินชดเชยตามจำนวนเงินที่ชำระค่าน้ำประปาไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้ลงทะเบียนกับ กปน กปภ ที่ใช้น้ำประปาไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อเดือน จะได้รับเงินคืนค่าน้ำประปาไม่เกิน หนึ่งร้อย บาท ที่ได้ชำระเงินแล้ว ส่วนที่เกินจาก หนึ่งร้อย บาท ผู้ถือบัตรเป็นผู้ชำระเอง ทุกวันที่ ยี่สิบสอง ของเดือนสามารถถอนเป็นเงินสดได้ และสะสมในเดือนถัดไปได้ เงินเพิ่มเบี้ยความพิการ สองร้อย บาทต่อเดือน สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีบัตรประจำตัวคนพิการ และได้รับเงินเบี้ยความพิการ ทั้งนี้โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ดังกล่าวได้เปิดให้ลงทะเบียนไปตั้งแต่วันที่ ห้า กันยายน ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมปี หกห้า ที่ผ่านมา และได้ประกาศผลการลงทะเบียน และผลการตรวจสอบความสัมพันธ์กับกรมการปกครอง เป็นขั้นตอนแรก ตามเกณฑ์บุคคลและเกณฑ์ครอบครัว ขณะนี้อยู่ระหว่างการประกาศผลการพิจารณาคุณสมบัติผ่านเว็บไซต์ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช เป็นขั้นตอนต่อไป ภายในเดือนมกราคมนี้ ซึ่งหากมีผู้ที่ตรวจสอบสิทธิ์แล้วพบว่าไม่ผ่านเกณฑ์การคัดเลือก สามารถอุทธรณ์การตรวจสอบสิทธิ์ได้ โดยใช้ระยะเวลาตรวจสอบ สิบห้าถึงสามสิบ วัน และหากอุทธรณ์แล้วผ่าน จะยังคงได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการย้อนหลังด้วย รัฐบาลคำนึงถึงความเป็นอยู่ของประชาชนทุกภาคส่วน โดยมุ่งเน้นการยกระดับคุณภาพชีวิต ผ่านมาตรการ โครงการ ตลอดจนการให้บริการพื้นฐานต่างๆของภาครัฐ เพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงสิ่งจำเป็นพื้นฐานได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ตามแนวนโยบายที่รัฐบาลต้องการแก้ไขปัญหาความยากจน ลดความเหลื่อมล้ำ สร้างหลักประกันทางสังคมที่ครอบคลุมและเหมาะสมกับสถานการณ์ และบริบททางเศรษฐกิจ ซึ่งเป็นสิ่งที่นายกรัฐมนตรีเน้นย้ำอยู่เสมอถึงการช่วยเหลือ ดูแลประชาชนทุกกลุ่มอย่างเท่าเทียม นายอนุชา